ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง OwLife อีกครั้งนะครับผมก็วันนี้พวกผมเพิ่งเรียนเสร็จนะครับผมก็เดี๋ยวเราไปพาทัวร์กินข้าวร้านอาหารร้านดังทั่วมขว่านักศึกษามขกินอะไรกันนะครับด้วยเงิน หนึ่งพัน บาทนะครับผม เดี๋ยวใครอะเงิน โอเคครับ ตอนนี้เราก็อยู่ร้านที่ร้านแรกของเรานะครับผมร้านชื่อร้านหมูไม่เผานะครับผมก็ signature ของที่นี่ก็จะเป็นในเรื่องของการทำผัดผัดเหมือนผัดกะเพราแต่ว่าไม่ได้ใช้ใบกะเพราแต่ใช้เป็นใบโหระพาแทนโอเคครับแล้วก็สิ่งที่เราสั่งมาวันนี้ก็คือเป็นหมูกับ เป็นหมูโหระพาไข่ดาว แล้วก็ฮอทดอกนะครับผมโดยที่ signature อีกอย่างหนึ่งของที่นี่ก็คือการที่เราสั่งจานแปลกได้แล้วเราสามารถมา challenge ว่าโอเคผมไม่อยากกินแบบจานปกติเราอยากกินจานที่แบบว่า expert กันหน่อยโอเคแต่ว่าถ้าสมมติเรามากินธรรมดามันก็คงไม่ใช่เราพวกเราชาว OwLife นะครับผม
ก็ถูกต้องของข้าวแล้วครับ
เราต้องมีอะไรเล่นๆนะ
เรา เราต้องมีอะไรมาเล่นหน่อยนะครับโดยการเราจะมากินธรรมดาไม่ได้นะครับ
เกมนี้มีชื่อว่าวงล้อสุ่มมหาสนุก โดยกติกามีอยู่ว่าเราจะใส่องค์ประกอบต่างๆในจานลงไปในวงล้อสุ่ม โดยที่ใครสุ่มได้อะไรจำเป็นจะต้องกินอย่างนั้นให้หมดก่อนเพื่อสุ่มอย่างต่อไป
อ่าโอเคเดี๋ยวผมสุ่มก่อนนะครับผมปึ๊บ
ใช่ครับ
โอเคโอเคได้ข้าว
โอเค
ก็ต้องกินข้าวให้หมดก่อนใช่ไหมก่อนจะกินกันอื่นโอเคอ่ะพี่ก็จะสุ่ม
ใช่ เดี๋ยวตามผมสุ่มนะครับ โอเค
ได้ฮอทดอกโอเค
ในฮอทดอก
มาเลยครับจานแปลกของเรา
เอามาเลยครับ
ก็จะเป็นบาทพระ
ได้เป็นบาทพระ
จะกินยังไงให้หมดวะ โอเค
นี่ไงก็เหมือนตอนเด็กๆที่แบบได้บวชได้เริ่มบวช
มีช้อนเดียว ไม่ต้องขอช้อนเอาช้อนเดียวกันนี่แหละ
เออเอาช้อนเดียวกันก็ได้
โอเคเดี๋ยวกินข้าวก่อนกินข้าวก่อนเรามารีวิวข้าวกันก่อน
ต้องกินแต่ข้าวนะ
อ่า
ตักตักให้กล้องดูด้วย
เออ
อืม นี่เคี่ยวออกเคี่ยวออกเลยนี่
โอเค ข้าวล้วนๆ จริงๆ กินแต่ข้าวด้วย ช้อนเดียวกันด้วย
เอาเลย เอาเลย เป็นไงครับเป็นไงครับอธิบายข้าวคาร์โบไฮเดรตหน่อยครับ
อืม
อืม
ข้าวให้เยอะบอกครับ
ข้าวให้เยอะเหรอนุ่มไหมนุ่มไหม
เหมือนว่า พอดีกับปริมาณที่
เขาจัดให้อ่า
เป็นกับมาให้อ่ามันพอดีกันมันไม่ได้น้อยไปหรือไม่อิ่มอะไรเงี้ยไม่กลัวไม่อิ่มได้แล้วก็ข้าวมันความ
อ่า
ลองกินก่อน นุ่ม
อ่า
มันนุ่มโอเคแบบ
อ่า
ผมชอบเป็นคนชอบข้าวแฉะอยู่แล้วมันก็เลยบอกว่าเออกินข้าวแฉะได้อร่อยดี
อ๋อ อ่า คำที่สองนะครับ
อืมมีแต่ข้าวจริงๆนะ
จริงๆคุณข้าวเขาไม่ชอบกินหมูเท่าไหร่นะครับเขาเลยตักแต่ข้าวนะครับเดี๋ยว
อยากกินหมูอยู่แต่ว่าจุ่มในข้าว
ก็อย่าลืมนะครับหมูไม่เผานะครับใครที่อยากจะมาก็มาได้เลยนะครับอยู่แถวหลังมอนะครับ search Google Map ก็ได้ Google Map ก็เจอนะครับมาได้เลย
งั้นเดี๋ยวเราขึ้นอินโฟกราฟิกให้ดีกว่าว่ามายังไงดีกว่าสำหรับคนที่อยู่มข
อ่า ได้ได้ได้ ได้ได้มาลองได้อร่อยอร่อยมีหลายเมนูครับมี
อืมแต่ว่ามันข้าวมันกินง่ายมาก
ใช่ใช่
คือผมไม่ต้องแบบกินน้ำอะไรเพราะว่ามันมันลื่นมันแบบนุ่มอยู่มันไม่ได้แบบเป็นข้าวแข็งๆที่แบบต้องกินน้ำตลอดเวลา
อ่า
ตอนนี้ครับก็ข้าวหมดไปแล้วเหลือแต่แค่เห็นไหม เห็นไหม โอเคเหลือแค่ฮอทดอกไข่ดาวแล้วก็หมูสับ โอเค ของเกอร์ให้ชิว
ใช่ของผมนะครับก็ฮอทดอก ถามว่ามันชิวมันก็ชิวแหละแต่ว่า
ๆแต่ว่า
<laughs> มันจะจับแยกยังไง
อ่า <laughs> จริงๆ จริงฮอทดอกร้านนี้ก็ถือว่าเป็นร้านที่เด็ดอีกอันหนึงนะเพราะว่ามันกรอบ
ใช่ สั่งเลยมันกรอบมาก
มันกรอบแล้วมันนุ่มต้องต้องสั่งอันนี้ต้องสั่งจริงๆ ฟังเสียงอ่ะดูดูเอาแล้วกันว่ากรอบขนาดไหน
อืม คือมันเสียงฟันผมแตกหมดแล้วเออไม่ใช่
<laughs> โอ้โห
คิดว่าน่าจะหมดแล้วนะ
อ่ะเอาให้ช่องโกช่องมันเหลือชิ้นเล็กๆเล็กๆไม่เป็นไรโอเคโอเคโอเคผมช่วยกล้องดู
เออเนี่ย อ่าชัวร์เลย
โอเคหมดแล้ว หมดแล้วนะครับผม โอเคครับต่อไป
ไป
โอเคผมก่อนผมก่อนเหมือนเดิม
แล้วได้หมู
เอ้ยกด random เนี่ยอ่าได้กินของดีหมูสับ
โอ้
ชิวๆข้าวข้าวกับหมูสับเป็นของคู่กันไง
มันผมก็เหลือแต่ไข่ดาวนะครับ
ไอ้
เดี๋ยวรอข้าวกินทีหลัง
นะหมูสับอื้อหือ นี่ขนาดกินกลับอย่างเดียวยังอิ่มเลยอะ อืมใช่ไหมว่า กับข้าวที่ให้มามันก็แบบพอดีกับข้าวที่เขาให้มาเพราะว่า
พอดีใช่ใช่ใช่
ผมกินยังเยอะยังไม่หมดเลย
นี่ขนาดกินสองคนนะ
อิ่มนะ
อิ่มแล้วเนี่ย ถ้าแบบไม่ไม่
อืมอิ่มได้ไง
ไม่ไม่ใช่หมายหมายถึงแบบถ้าแบบสั่งมากินแบบผสมกันรวมสองคนอ่ะ
อืม
คนคนที่ไม่ได้กินเยอะมากก็อิ่มได้นะ
<laughs> แต่กล้องหมดแต่กล้องหิวแล้ว
แต่กล้องอยากกินพริกไหมแล้วพริกอยู่
อ่ะโอเคผมกินหมดแล้วผมไม่ต้องโชว์แล้วเหลือแค่ไข่ดาวอันเดียว
โอเค แล้วก็ไข่ดาวนะครับอันเดียวเลย
โอเค คำคำเดียว
เอาจริงเหรอ
<laughs> เว้ย
อะไรครับคำสุดท้ายละ อืม
ครับผม จริงๆก็หมดแล้วครับผมโอเค เดี๋ยว เราไปเจอกันที่ร้านต่อไปเลยนะครับผม
ก็ นะครับแล้วมาถึงอีกร้านหนึ่งแล้วเป็นร้านอาหารอีสานนะครับชื่อว่าโจนอยู่ใกล้ๆกับหมูไม่เผานั่นแหละ
โอเคครับผมก็ร้านนี้เราก็ได้ยินคำล่ำลือมาว่าแบบว่าถ้าจะกินส้มตำหรือจะกินอาหารอีสานเนี่ยต้องมาร้านนี้จากรุ่นพี่ๆนะครับผมโอเคครับผมก็ เราก็ไม่กินธรรมดาเหมือนเดิม <laughs> ตอนนี้เรามีส้มตำหนึ่งอย่างใช่ไหมก็ให้ปังชุบกันแบ่งเป็นสองอย่างก็คือเป็นส้มตำเออเป็นเป็นตัวมะละกอครับที่เหลือเป็นเครื่องเคียงเช่นพริกพวกอะไรเงี้ยแล้วก็เราจะมีของไว้กินคู่กันหน่อยก็คือน้ำอัดลมแล้วก็ข้าวเหนียวก็ปังชุบกันเหมือนเดิมโอเคงั้นเรามาเป่ากันก่อนว่าเราจะกินอะไร คนชนะได้เลือกว่าจะกินมะละกอหรือกินเครื่องเคียงโอเคหนึ่งสองสาม
ไม่ต้องพูดก็รู้เนาะ
อะไร
มะละกออยู่แล้ว
แล้วผมไม่กินมะเขือเทศ
สู้ๆด้วยกัน
สภาพโอเคมาอีกอย่างหนึ่งก็คือ
มาอีกอย่างหนึ่ง คือข้าวเหนียวหรือว่าตัวโค้ก
ตัว
อ่าโคลาแล้วกัน
โคลาโอเคโอเคไม่มีใครรู้โอเค
เราไม่ได้เราไม่ได้โฆษณา
โอเคหนึ่งสองสาม เฮ้ย เมื่อกี้ไปกินข้าวเยอะแล้วขอน้ำโค้กแล้วกันสบายสบายโอเค เริ่มกันเลย
เดี๋ยวเรามาเริ่มกินอ่ะกัน
โอเคครับผมก็เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าเดี๋ยวเรามารีวิวกันเลยดีกว่าให้เกอร์รีวิวกัน
ผมลองกันนะครับ
เป็นแซ่บพักแท้ โอเคไหม อร่อยไหม
อ่ะ อันนี้ออกเค็มอ่อนๆเนาะ
เผ็ดไหม
ใช้ได้อยู่ ใช้ได้เลยผมบอกคุณเลย คุณต้องกินพริกอ่ะ นี่ฮะตาย ใช้ได้เลย
ข้าวเหนียวเป็นไง
นุ่มครับ มาร้อนๆอร่อย แต่ว่า
อันนี้รีวิวตามความรู้สึกกันนะครับ ว่าเราไม่ได้แบบอ่า
ไม่ได้แบบเซ็ตไม่ได้แบบ เขาเรียกอะไร
เพิ่งเอาจริงๆเพิ่งมากินเหมือนกันร้านนี้ใช่
ใช่เป็นครั้งแรกเลยครับมารีวิวครั้งแรกรุ่นพี่แนะนำมา
เพราะว่าแบบ บอกว่าร้านนี้แบบเด็ดมากไม่มากินก็ต้องมาจริงๆคนคนเต็มร้านมากเลยนะคนเยอะมากโอ้ยชิวๆครับตอนนี้ผมไม่เผ็ดเท่าไหร่
ผม
คนเผ็ดอยู่นี่
ผมก็ไม่เป็นเท่าไหร่ ผมก็ไม่เป็นเท่าไหร่เลย
ดูอาการเอาแล้วกันดูอาการแล้วกันนะว่าใครเผ็ดกว่ากัน
อันนี้ทำยังไงเลย ทำยังไงนะ
เต็มเต็ม
เต็มเต็ม
ประมาณนี้ครับผมก็จริงๆก็เกือบหมดเอาไม่ไหวแล้ว ขอขอยอมแพ้ แต่อร่อยอร่อย โอเคทีนี้เราก็มีจานหนึ่ง ถ้าเรากินอาหารอีสานอ่ะก็ต้องกินสิ่งสิ่งนี้ด้วยก็คือก้อยดิบ
ยับก่อน
โอเค น้ำก้อยคือที่สุดเบิกเบิกตัวเข้ามาเลยครับ
นี่เลย
โอเคเรามารีวิวก้อยกันเราไม่ไม่ ไม่ใช่เล่นละ
ใช่อันนี้กินได้เลย
เราขอขอเราบดา มันจะมีตัวทั้งก้อยที่นี่พวกผมสั่งเป็นมาก้อยเป็นก้อยขมนะครับผมก็โอเคครับผมเราก็มาชิมในตัวของก้อยกันนะครับผมก็ รีวิวแบบดีๆโอเค
แต่กินแบบปกตินะไม่ใช่เลยนะ
มันคือก้อยขมใช่ไหมมันไม่ใช่ก้อยเลือดเอ้าแต่มีเลือดด้วยนะ
ใช่ เลือดมีเลือดก็เป็น
ก็ค่อยขมปกติโอเค
ก็ลาบก้อยแหละมันก็คือก้อยก้อยคือเนื้อดิบ
อืม ก็เป็นชิ้น อืมอืมคำแรกผมรู้สึกเลยว่า ไม่เหนียว
ใช่นุ่ม
นุ่มนุ่มมากเนื้อนุ่มมากเลยอันนี้จริงๆ ต้องต้องลองต้องลองเนื้อแบบนุ่มจริงๆหลายๆคนเวลากินก้อยจะไม่ชอบเรื่องของความขมที่มันมาจากดีนะแล้วก็สั่งมันมีก้อยถ้าเราเราอยู่อีสานจริงๆมันก็จะมีหลายก้อยก้อยขมก้อยมะนาวก้อยมะนาวก็จะ
หรือว่า
ไม่ขม
คนที่ไม่กินเนื้อดิบเลยลาบสุกก็มี
อืม
เป็นลาบสุกเนื้อแดดเดียวอย่างเงี้ย
อืม
เสือร้องไห้
ร้านนี้ก็มีหลายอย่างที่เด็ดๆนะครับผมก็เสือร้องไห้อย่างนี้จริงๆก็อร่อยนะครับผมแล้วจริงๆปกติใช่ไหมมันจะมีเพลงเรื่องของเลือดกรุ๊ปบีใช่ไหมส่วนเราอะเลือดกรุ๊ปดีดีบัว
ใช่ครับ ดีว่ะ
ต้องมีอะไรผิดพลาดตรงไหนไหมเข้าใจเลยสักครั้งไอ้ที่เขาทำฉันนั้นก็ทำแต่ทำแล้วไม่เคยสมหวัง
อะไรนะยุงกัด
งั้นก็
ก็เดี๋ยว
ทิ้งไว้แค่นี้แล้วกันเนาะเดี๋ยวเราไปดู
อ่าไปรีเสิร์ชเดี๋ยวไปร้านสุดท้ายกันครับผม ไปเจอกันครับผม โอเคครับ สวัสดีครับ ก็ตอนนี้เราอยู่ที่ร้านสุดท้ายของเรานะครับ เรามีทั้งจานแปลก จานเผ็ด แล้วสุดท้ายขายไม่ได้
จานใหญ่ครับ
ใหญ่แบบ big big ครับผม เพราะวันนี้เรามากินที่ร้าน
สเต็กลุงหยิกครับ
อ่า ตอนนี้เราสั่งเป็นเซตแปดเก้าเก้านะครับ super jumbo ก็จะมีทั้งสามถาดมีอะไรบ้างเลย
มีเอ่อ super jumbo steak super fried noodle แล้วก็ super jumbo burger นะครับจะมาเป็นสามถาดใหญ่ๆเลย
ซึ่งวันนี้เราก็คงกินกันสองคนไม่ไหว <laughs> ก็เราก็เลยเรียกเพื่อนๆมาด้วยกินด้วยกัน โอเค เดี๋ยวเรามาให้เพื่อนแนะนำตัวกันไอ้ฝากช่องกันหน่อยว่ามาจากช่องอะไรกันบ้างนะครับ วันนี้เราเพื่อนเราก็มีทั้งมีตั้งหลายช่อง โอเค คนแรกครับ
ผมวิบอยสายสี่ครับ
โอเคครับผม อ่ะไอคิว
สายสี่เหรอ
ช่องอะไรช่องอะไร
ช่อง OwLife ค่ะ
อ่า อ่ะอ่ะพวกมึงสามคน
เอ่อ WhatEver ครับ เดี๋ยวขึ้นช่องตรงนี้ด้วยครับแล้วก็ตรงนี้ครั้บ
โอ
แล้วก็ตรงนู้นด้วยครับ อืม โอเคครับ
ฝากฝากช่องด้วยนะฮะ
นี่ช่องใครครับเนี่ย
โอเคครับก็เดี๋ยวติดอ่าถ้าอยากติดตามช่องของเพื่อนก็เดี๋ยวจะขึ้นไว้เอาลงไว้ใต้
เดี๋ยวขึ้นให้แล้วกันเนาะ
description นะครับผมก็อย่าลืมไปติดตามเพื่อนๆของพวกผมด้วยนะครับผมโอเคครับก็ตอนนี้อาหารเราก็มาครบแล้วครับเดี๋ยวให้เพื่อนๆแรงลงกันก่อนเพื่อนกินไวมาก
มา เพื่อนจริงๆเพื่อนมันหมดไปสองถาดแล้วครับ
อยากให้ดูว่าความใหญ่ของเอ่อเบอร์เกอร์นะครับดูใหญ่กว่าหัวผมอีก
โคตรใหญ่ใหญ่มากเหมือนหมอนนะครับตอนเนี้ย
เออ แล้วแบบมีสามอย่างในเซตเดียวกันคือแปดเก้าเก้าครับผมก็ทีนี้
เราก็กิน
มาเป็นเกม
กินธรรมดาไม่ได้อีกแล้ว
เออมันไม่ใช่เอาไลท์ไง
ก็นะครับผมก็มีเกมมาสุ่มเหมือนเดิมเป็นวงล้อเหมือนเดิมแต่ว่าคราวเนี้ยเนี่ยชิ้นมันใหญ่อย่างเงี้ยเรากินแบบ <coughs> สองคำสามคำเคี้ยวสี่ห้าครั้งมันมันไม่ได้ชิ้นใหญ่ๆมันต้องกินแบบ
<laughs> ยังไง คำเดียว
จุย จุยซี่คำเดียวอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่า
ก็เลยสร้างวงล้อสุ่มขึ้นมาคือมีหนึ่งคำสองคำแล้วก็สามคำนะครับแล้วเหลือ
สามคำ ยัดให้ได้
ต้องยัดให้ได้ด้วย
อ่า
แล้วเดี๋ยวจะทำการสุ่มกันนะครับ
โอเคก็เดี๋ยวผมเริ่มก่อนก็ได้ นะครับ อันแรกที่ได้ก็คือ
หนึ่งคำ
อันไหนเริ่มจากไหนมาม่าเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวผมจัดให้ดีกว่าเดี๋ยวจะให้เดี๋ยวจะให้
โอเค
ชาติเนี่ยได้เต็มรสชาติ
โอเคครับ
อันนี้ครับ
โอเค
อาถือเดี๋ยวผมถือไม้ให้มาเลย
คำหนึ่งนะ
หมดนะคำเดียวหมดนะ
หนึ่งสอง
หนึ่ง เป็นไงครับ
อืม
อธิบายเลย
อืม
อ่ะ
อืม
กึบจิ๊บ แต่ปากคุณไม่จิ๊บแล้วนะปากคุณใหญ่มากเลย
มันเหมือนมาม่าทั่วไปอ่ะ <laughs> ไม่รู้บอกว่าไงอ่ามันจำมาม่ามันไม่ได้มีอะไรมากครับผม
อ่า
โอเค
มา ต่อไปตาผม
คำต่อไปก็ยังไม่ได้กินแบบว่าพวกคาร์โบไฮเดรตเท่าไหร่ก็เนี่ยแหละ
โอ้โห
เป็นไฟอ่ะดูแล้วกันว่าจะได้กี่คำ
เออ ขออะไรก็ได้ที่ไม่ใช่ หนึ่งคำสุ่ม
โอ้โห
สามคำ ชิวๆ
โคตรจิ๊บอ่ะ
เอามาเลยเอามาเลยสามคำ
อ่ะคำแรก
โอ้กินแบบอร่อยอ่ะ
หมดคำเดียวนะหมดคำเดียวนะเฮ้ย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 คำเดียว
อื ม สามคำไง
ไม่มันหมดนี่สามคำหมดนี่อันนี้หมดแล้วคำหนึ่งอันนี้คำหนึ่งไปแล้ว
หรอ
เหลืออีกสองคำหนึ่ง
เราไม่ได้เตรียมกันอย่างนี้
ไม่มีเตรียมอะไรกันเนี่ยไม่มีเตรียม
จริงไหมอ่ะ
เออเนี่ยเหลืออีกสองคำเนี่ยดูนะครับ เหลืออีกห้าชิ้นกับในนี้อีกเหลือสองคำ
โอเคโอเค
บอกแล้วผมเตือนคุณไปแล้ว อ่ะสองคำมาแล้วอ่ะคำสุดท้าย
อืม
อ่ะโอเคผมละเว้นให้อันหนึ่งชิ้นหนึ่ง
เดือนหนึ่ง ขอบคุณ
เอาผมอยากกินมั่ง
ขอบคุณนะ อืม
เป็นยังไง
อืม มันคือ เฟรนช์ฟรายแต่ว่าเป็นซอสชีส
อ่า
เป็นมายองเนสชีสนะครับ
อืมมันคือชิปไอชีส dip ถ้าพูดง่ายๆใช่ไหมอ่า
ใช่ แต่ว่าคิดว่า กินเยอะๆเนี่ยน่าจะเลี่ยน
เลี่ยน อ่าแต่ตอนให้กินน้อยๆมันก็โอเคอยู่มันนุ่มอยู่ไม่ได้กรอบอะไรเงี้ยโอเคใช่ไหมว่ากูอยู่จับได้คำหนึ่ง
เลี่ยนแน่นอน โอเคครับ ใช่
เฮ้ย
ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้ รอดู เอ้ย
อุ้ยสามคำจริงๆ
โอ้ ให้สามคำ
เอากินเลยกินเลยกินเลย
หันได้เลยหันได้เลย
เอาเลยไม่ต้องติดกล้องติดกล้องไม่เป็นไร เอา
คำที่หนึ่งโอ้
อือ
โอ้
คำที่สองต่อให้ผมจับได้สามคำก็จริง
เขาชิงผมนะครับเขาชิงผม
ขอให้โดนคำเดียว
<laughs> มันก็ใหญ่อยู่นะ หมดแล้วมาตาผมใช่ไหม
อืม อืม
อย่าหาเงินสี่คน
คำเดียว
โอ้โห แต่ก็คำเดียวอยู่ดีคุณจะหั่นเหรอ
ไงมันจะได้เข้าปากง่าย
โอ้ อ๋อ หนามากนะครับ ดูครับ
ดูเสียงนะครับ ที่มึงทำได้ไง เว้ย ขัดขัดขัด
กระดูก
mission ไม่สำเร็จนะครับ เกินกินไม่หมด
เออ
คนหนึ่งทำร้าย
โอเคใครเริ่มก่อนเอาให้เริ่มก่อนบ้างเอ้ยหรือให้ผมเริ่มก่อน
งั้นเริ่มก่อนก็ได้
อ่ะเอ๊ะเอ๊ะ
สุ่มเอง ขอสามคำ โอเค
อันนี้คือทั้งหมดเหรอหรือว่าอะไร
เอาแค่อืมเอาขนมปังก่อนแล้วกันเปิดด้วยขนมปัง
อ่าได้ได้ได้อุ้ยง่ายไปเปล่าอย่างเงี้ย
งั้นเอาไก่ก่อนนะ
หมดนี่เลย
ใครเอาไก่
หมดนี่สามคำยังดีนะ
เออเราเราก็ได้ลองดู
เอาไอ้เหี้ย
หมดนี่สามคำแต่ขอหันไปหนึ่ง
อันไหนขนมปังนะ
แยกส่วนก่อน
โอเคผมสุ่มไปเพื่อไม่ให้การเสียเวลา
เออไม่ได้ออกมา แล้วก็ไปไว้แค่นี้
โอเค
นี่ไม่ได้ทำอะไร
เฮ้ยผมก็สามคำโอเคโอเค
โอเค
ยังยังรอดอยู่
ยังรอดอยู่ยังไม่ได้ทำ
คำเดียวไม่น่าไหว
ยังไม่ได้ทำร้ายตัวเองมาก
โอ้โห
อันนี้คำแรกของผมนะ
มีใครกินไก่กับกูไหมหรือ ไม่นั้นกูจะโซโล่นะ จะกินกูใช่ไหม
อืม
เฮ้ยสองคำชิวๆนะ
เดี๋ยวได้กินอีกไหม
อืม รวบพยายามรวบขนมปัง อ่ะไก่ด้วยอ่ะ
โอเคครับ
ตีตาม
คำที่สองนะครับ
เดอตีตามแกง เดืออย่าลองแบบ
อืม
อืม
บ้าง
สองแล้วใช่ไหม
อืม
<laughs> คำสุดท้าย
อืม ไก่นั้นหนามากนะ หนาจริงจึงมันจะเข้าปากได้ นะสุดท้ายครับเรือขนมปัง
เปล่าอะไร
อืม อืม
คือเรา dirty eat อ่ะ
อืม คือโคตรสกปรกอ่ะ
มาเอาผมเอาทุกทุกเมนูเลยกินสกปรกกันมากเลยถ้า
อืม
ขออภัยด้วยนะครับสำหรับความสกปรก
น่าจริงครับขอไปอืม
โอเคผมตัดมั่งผมจะถูกไหมเนี่ย
ใหญ่อยู่นะ
ใหญ่อยู่นะ
อืม คำแรก The big one ฮะ
อยากไปเลย
ลองกินรวมกันดูนะครับ เขาจะด่าหรือไหมอ่ะมาทำร้านเขาดูแย่เลยอ่ะ
ไม่แต่มันอร่อยไง มันคุ้มราคา
อาจไม่
ก็ มาเยอะมันก็ไม่คุ้มอยู่แล้ว <laughs> มายี่สิบคนจะสั่งอันเดียวอย่างเงี้ยมันจะเอาไปเลยไปคุ้ม <laughs> แต่มาสักแปดคนผมว่ากำลังดี
อืม
แปดคนสิบ
ถ้าแปดคนน่าจะโอเคพอดี
สิบคนผมว่าสิบคนน่าจะไม่
ไม่อิ่มเท่าไหร่
ไม่อิ่มเท่าไหร่น่าจะได้ สั่งเพิ่ม แปดคนนะถ้าคนอยากที่ที่จะมาสั่งแปดเก้าเก้าแล้วกินแบบคุ้มๆอิ่มทุกคนนะ แปดคนกำลังดี
อืม
ก็นะครับสำหรับร้านสุดท้ายนี้ก็ หมดแล้ว
แล้วกับวันนี้เสร็จสิ้นแล้ว
ภารกิจก็เสร็จสิ้นนะครับถึงจะมีเฟลไปบ้างแล้วก็
ถ้ามันกินทุเรศก็ขออภัยไว้ด้วยแล้วก็
ใช่ครับก็
อยากฝากติดตามเพื่อนของพวกเราใต้ description แล้วก็มี ช่องทางอื่นทั้ง TikTok แล้วก็ YouTube ไอ้
ใช่
ไอ จี ติดอ่าอยู่ใต้ description ด้วยนะครับก็ฝากด้วยนะครับ
ก็อีกครั้งนะครับก็ขออภัยด้วยถ้าหากมันกินซกมกเลอะเทอะหรือว่าแบบ เออมันไม่ควรจะกินอย่างนั้นอะไรเงี้ยก็ขอโทษด้วยนะครับ ก็สำหรับพวกผมไปก่อนนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ